สวัสดีครับ อันนี้ก็คือช่วงที่เราทำเสร็จนะครับ
ครับผมเดี๋ยวแม่หาก่อน
นี่นะครับทุกคน
แม่ล็อกแน่นไหม
อันนี้ก็คือตัวประกอบตัวใหม่นั่นครับ นั่นก็คือแม่ เอาแม่ไปเป็นตัวประกอบ ดีค่
คร
สวัสดีครั
ะ
บั
บวันนี้เราจะมาแกะอะไรครับ
รองเท้า
แกะกล่องรองเท้าอันนี้พ่อสั่งมาจากไหนครับ
สั่งมาจาก Shopee นะครับมาปล่อย
Shopee นี่สั่งได้ทุกอย่างเลยตามต้องการ
โอ้โห very good อ่ะแกะเลย
ไม่ พอ
ให้ดึงออกมาก็ได้
ครับ
ได้อย่าเพิ่งฝั่งนี้มันยังไม่นี่
ยังไม่อะไรอะครับพ่อ
ยังไม่ออกยังไม่ขาด อย่าดึงแรงมันเป็นพัด
เดี๋ยวฝั่งนี้อันนี้ พ่อดึงลงเดี๋ยวหนูดึงขึ้น พ่อดึง
พ่อทำเพิ่งมันต้องตัดไปเรื่อยๆติด
ขอตัด กันไกรนี่ก็อยู่ในคันดูแลของคู่ของเขาเหมือนเดิม เหมือนเดิมนะ
เอาตัด เขาห่อกันกระแทกมาให้นะฮะ อย่างดี
อย่างดีที่สุด
ใช่
Shopee เป็นทุกอย่าง เป็นทุกอย่าง ตามนายต้องการ
เป็นพลาสติกอ่อนนะครับตัวกล่อง
เป็น Shopee ที่ทำได้
ส่วนฝากล่องจะเป็นพลาสติกแข็ง
อ่
ทุกอย่าง
เขาต้องมีวิธีประกอบนะเพราะว่ายังประกอบไม่เป็นเลย
า เราได้มากี่ชุดคะเราได้มากี่ชุด
แม่ครับ
น่าจะประมาณ
บีบอันนี้เหมือนคุเลยอ่ะ
10 กล่อง
เราได้มา10กล่องเหรอคะ
ใช่ครับ
เราแกะทีละกล่อง
อันนี้คือฝากล่อง กลับไปให้แม่ดูฝากล่องเป็นพลาสติกแข็ง
นี่ ฝากล่องเราก็จะเป็นพลาสติกแข็งอย่างนี้เอาไว้เปิดนะ
อันนี้ส่วนตัวกล่อง
โอ้โห ตัวกล่องอันนี้ครับตัวกล่อง
ตัวกล่องจะเป็นอะไรอ่ะพ่อมันจะเป็นแบบ
พลาสติกอ่อน
พลาสติกอ่อนเนาะ
เหมือนแฟ้มอะฮะเป็นเหมือนแฟ้ม
เหมือนแฟ้มงานอ่ะ
เหมือนแฟ้ม
อันนี้ใช่ไหม
ก็ทำมุมตามที่เขาให้มาก่อนนะครับ ทำมุมให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า มันจะให้มุมมา มันจะเป็นฉาก ด้านพับเนี่ย
อันนี้ก็เหลือแต่กระดาษนะครับอันนี้ทิ้งไปครับ
เหลือถุง
ไม่แน่ใจว่าจะเป็นด้านตูดหรือ
ทิ้ง
เหลือแต่กระดาษครับอันนี้ทิ้งไป
เปล่า ด้านที่มันพับนี่น่าจะเป็นตูดมัน
พับตูดก่อนพ่อพับตูดก่อน
ส่วนใหญ่ก็ไม่มีอะไรยากจะติดตามตรงนี้แหละ
แต่พ่อยังไม่รู้ว่ามันต้อง
แต่
เราก็พับแล้วก็ทำตูดเนี่ยมันจะมีช่องใส่ล็อก ใส่ล็อกให้เรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็ประกอบฝาหน้ามันนะครับ ก็พับมันจะมีเดือยเล็กๆ2อันนะพับลงไปก่อน พับลงไปเดือยนี้ข้างหน้า
มาแล้วครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ฝา เปิดฝามันไว้เปิดฝามันไว้นะมันจะมีร่อง
ร่อง
ล่อง
เข้าร่องเลยง่าย
ๆโอ้โห
ไม่กะจับไว้นะครับจับไว้ตรงๆ ถ้าจับไม่ตรงมันก็เข้าร่องไม่ได้
ไม่ได้
จับเข้าแล้ว
เดิน
ดังก๊อกก๊อกก๊อก
นี่ไงได้หนึ่งกล่องแล้วพี่เมกาเห็นไหม
ง่ายอ่ะ
อ๋อนะเปิดฝานะครับเอาเท้ามาใส่เข้าไป เสร็จแล้วหนึ่งกล่อง
หนึ่งกล่อง
สั่งมา10 กล่อง เราก็ประกอบกันเสร็จแล้วนะครับ ได้ไหนเหนื่อย
เย้ เสร็จแล้วใช่ไหมครับ หนึ่งเซตที่ซื้อมานะคะก็จะได้ทั้งหมด10 กล่อง เอาไปใส่รองเท้ากันก่อนนะคะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย